สวัสดีครับ ผม josave TV อยู่เกม Counter Strike สอง แน่นอนว่าเล่นคนเดียวฮะ แล้วก็คุยคนเดียว เอาล่ะ ตอนนี้ที่ผมกำลังคิดนะก็คือ การ์ตูนที่ผมเคยดูก็คือรามเกียรติ์ แล้วมันโอมเยอะเหลือเกิน อย่างท่านฤาษีทำอะไรก็ช่าง โอม สองโอมสามโอม รามเกียรติ์ทศกัณฐ์ เขานั่งสมาธิกันเหมือนแป๊บเดียวนะ ข้าจะให้พรกับเจ้า ให้พรได้แต่ตัวอะไรครับ หนังการ์ตูนสมัยก่อนก็มีตกปลา จำไม่ได้ หนังสมัยก่อนดูก็ดูเยอะเหลือเกิน พอมาคิดดูแล้วมันผ่านไปแป๊บเดียว โอ้ยแม็กกว่าจะชักได้ โอ้ย อลามไปฝากหัวใจกับฤาษี ฤาษีก็เก็บหัวใจนั้นไว้ แต่ว่าไม่ได้เป็นอมตะใช่ไหม คำถามก็คือ ใช่ไม่น่าเป็นอมตะ เพราะว่า อายุไข ถ้าหมดมันก็ตุยอยู่ดี ถ้าเป็นอมตะก็คือจะเป็นอมตะแล้ว ไม่สิ ถ้าโดนทำร้าย แต่ แต่ในเรื่องเขาบอกว่าทศกัณฐ์เป็นอมตะ เพราะหัวใจออก แล้วถ้าอายุไขของทศกัณฐ์นะ
Grenade. Laying down smoke. Incendiary. Throwing fire. Throwing flashbang. Right on.
พาลีก็กลัวจะทำตามสัญญาที่ไว้ ที่ไว้กับพระศิวะ ที่บอกว่าถ้าแย่งของน้องมาจะขอให้ตัวเองตายด้วยศรของพระราม กลัวจะทำตามคำขอนั้น ต้องให้พระรามเกิดมาง่ายว่าเกิดมาเป็นคนก่อน พอพระรามยิงศรไป ก็ดันรับได้ พอมองไปใครยิงศรใส่ข้า พระรามก็ยืนองอาจ ยื่นอก พาลีก็เห็น อ๋อ พระราม เลยความทรงจำว่าแบบเออถ้าแย่งของน้องก็จะขอให้ตัวเองตายเพราะศรของพระราม ก็แบบน้องพี่ขอโทษ พี่ไล่น้องออกจากปราสาท ทุย เพิ่งสำนึกผิดตอนก่อนจะตุย ว่าอย่าทำตามคำขอได้ เพราะว่ากว่าจะทำตามสัญญาที่ตัวเองทำไว้ ก็แบบ
Champion.
ลูกแบบโตถึงไหนถึงไหนแล้ว แล้วกูจะทำด้วยนะประเด็นเนี่ย ก็พอได้ก็ตุย แล้วก็ให้น้องขึ้นครองราชย์ต่อ
We're on. Flashbang. Throwing fire. Throwing flashbang.
ส่วนหนุมานก็มีเมียหลายคน มีเอ่อ วางไข่ไปเลยหรือเปล่า เหมือนทศกัณฐ์นะ จะว่างั้นก็ได้นะ โอ้ย
Incendiary.
ถ้าพูดถึง ที่เห็นลูกหนุมานก็คือหลักๆมีอยู่หนึ่ง เดี๋ยว ลูกหนุมานมีกี่คน ลูกหนุมานจำได้ว่ามีอะไรนะ ชื่ออะไรนะ ที่มีหางเป็นป่า สุขีบ เออ พอได้นางมัจฉา ใช่เปล่า นางมัจฉาใครวะ จำไม่ได้แล้วไม่ ไม่ได้ดูนาน
Throwing a grenade.
นาง แล้วก็เกิดมาเป็นสุขีบ สุขีบก็อยู่ใต้บาดาล รับใช้เทพใต้บาดาลอยู่ โอ้ รามเกียรติ์ผมว่ายาวนะ แต่ของอินเดียรู้สึกว่าน่าจะสนุกกว่า แล้วเพลงดูเร้าใจกว่า สำหรับผมนะ อันนี้สำหรับผมนะ ผมเคยดูการ์ตูนของเขา เขาก็โอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้แย่ มันเหมือนนิทานแนวแบบ นิทานที่ผมเคยอ่านหรือว่าที่ผมเคยดูอะที่อีกา กับนกเขา เรื่องเปิดมาก็คือ จะมีบ้านหลังหนึ่ง เขาจะมีตะกร้าเอาไว้ให้นก นกเขาหรือว่านกอะไรอยู่เนี่ยผมจำไม่ได้แล้ว นกเขาแหละ ให้นกเขาอยู่ เป็นบ้านของพ่อครัว เขาทำอาหารทำอะไรนกเขาก็จะมาสร้างรังตรงนี้ก็คือจะกลับมานอนอยู่ที่นี่ที่เดิมทุกวัน อีกาเห็น ส่วนอีกาเห็นก็แบบ อืม เอาไง มันจ้องมองเจ้าของบ้านอ่ะ เพราะเจ้าของบ้านทำนงทำเนื้ออะไรปุ๊บมันก็แบบหิวไง หิวนงหิวเนื้อ เห็นแบบทำปุ๊บเลยแบบ ข้าจะกินเนื้อนั้นได้ยังไงดีวะ ข้าต้องทำยังไงดี ถึงข้าจะได้กินเนื้อในครัวนั้น อ๋อ เจ้านกเขาตัวนั้น มันนอนอยู่นั่นทุกวันเลยดิ งั้นเราไปตีสนิท เพื่อ เพื่อเราจะได้ใกล้ครัวมากขึ้น แล้วเราจะฉกกินพวกปลาพวกเนื้ออะไร
Deploying flashbang.
ได้มากมาย
Decoy.
ก็เลยไปตีสนิท
Flashbang.
ส่วนนกเขานี่ก็ไม่อยากเชื่อใจก็แบบ
Throwing a grenade. Deploying flashbang.
ไม่ต้องมา
Grenade out.
ให้ตามติดข้าก็เออ เห็นอีกาแบบ อยู่ใกล้ๆตลอดเลยแบบ อีกาก็มาตีสนิท ทำเป็นคุย คุยสนุกสนาน เออ ทำเป็นแบบคุย เอ้ย ว่าไงนู่นนี่ วันนี้อากาศดีเนาะ ทำเป็นบินข้ามมาอย่างนี้ทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน จนนกเขาเชื่อใจ นกเขาก็แบบ อืม พอนกเขาเชื่อใจปุ๊บอีกาก็แบบ ข้าไม่มีที่นอนแล้ว ข้า ข้าไม่รู้จะนอนที่ไหนนกเขาก็แบบเออไหนเราก็เป็นเพื่อนกันแล้ว มานอนบ้านข้าไหมล่ะข้ามีรังอยู่ อยู่ตรงบ้านมนุษย์ ได้เหรอ
Remember, this isn't the killing house anymore.
แต่เจ้ากลัวมนุษย์ไหม แต่มนุษย์คนนี้ดีมาก
This is your life.
เขาไม่ค่อย
Incendiary. Throwing flashbang.
ไม่ว่าเขาไม่ค่อยมากวนเลยเราหรอกเขาก็จะมาสร้าง
Grenade.
ไม่ว่าเขาจะเอาตะกร้ากับฟางมาแขวนให้ให้เจ้านอนได้เหมือนกัน
Grenade out.
ตอนแรกๆก็คือ ตอนแรกๆก็ไม่มีรังของอีกาเพราะอีกาก็นอนกับนกเขาทุกวันทุกวัน จนเจ้าของ เจ้าของบ้านเห็นเลยสร้างตะกร้าอีกอันหนึ่งให้
Laying down smoke.
พอสร้างตะกร้าอีกอันหนึ่งให้อีกาก็แบบ ไปนอน ไปนอนปุ๊บพอผ่านไปหลายๆวันเข้า อีกาก็ทำเป็นแกล้งป่วยโอ๊ยข้ารู้สึกไม่ค่อยดีเลยบินไม่ค่อยไหว วันนี้ข้าขอไม่ ไม่ไปหากินนะข้าขออยู่ที่นี่ นกเขาก็มองแบบอืม คงเป็นจริงแหละ งั้นข้าไปก่อนนะ เจ้าก็ดูแลตัวเองด้วยก็ ดูแล ปุ๊บพอนกเขา ไอ้พอนกเขาไปปุ๊บอีกาก็แบบ ไปละ
Oh, it's a piece of cake, so it is.
พอนกเขาไปปุ๊บก็ กะว่าจะ ขโมยเนื้อ ขโมยเนื้อคนที่ให้บ้านอยู่แหละ บ้านคนอยู่นะก็คือเขาเป็นเชฟไง เขาก็วางเนื้อวางอะไรเอาไว้ อีกาก็ สอยเอาไปกินหมด ทีนี้เชฟมาเห็นพอดี เลยปิดหน้าต่างปิดประตู
Throwing flashbang.
จับอีกาขังเอาไว้
Throwing fire. Throwing smoke.
แล้วจับถอนขน ถอนขนจนเกลี้ยงแล้วก็เอาพวก เกลือพริกไทยเอามาทาตัวแล้วก็ เอาไว้กับรังเหมือนเดิม ก็คือผลท้าย นกเขากลับมา พอเห็นอีกาเป็นแบบนี้ปุ๊บก็รู้เลยว่า เจ้าไปขโมยของกินข้างในบ้านนั้นเหรอ อีกาก็ไม่พูดอะไร วันท้าย นกเขาก็ไปอยู่บ้านหลังอื่น เพราะว่าหลังนี้ไม่โอเคแล้ว เพราะอีกาตุย อยู่ด้วยก็ไม่น่า ไม่น่าดี ก็เลยบินนิทานเรื่องนี้ไม่รู้สอนให้ให้อะไรไม่รู้จำไม่ได้ นิทานเรื่องนี้ เดี๋ยวก็มีเรื่องงัวควาย อุ้ย จำไม่ได้เลย ไอ้นกเขานี่จำไม่ได้นะนกเขาหรือนกพิราบก็ยังไม่รู้เลย จำได้แต่ อีกากับอะไรสักอย่าง โอ้โหเจอเข้าหัวเอ็กชาร์จ
Throwing fire. Incendiary out.
แล้วก็จะมี เรื่องตำนานลูกทรพี ตำนานเรื่องทรพีเดี๋ยวค่อยสลับฟังเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังนะกัน มันเป็นควาย ควายที่มันเป็นฝูงควาย ที่เทวดาโดนสาปมาเป็นควาย เทวดานะโดนสาปมาเป็นควายแล้วก็โดนสาปว่าเจ้าจะตายด้วยเนื้อมือของลูกตัวเองลูกชายตัวเอง ในฝูงนั้นก็จะมีแต่ตัวเมีย
Let's go, fellas.
มีแต่ เทวดาที่เป็นควายตัวผู้
Throwing fire.
ลูกคนไหนเกิดมา แล้วเป็นตัวผู้ ก็จะฆ่า ก็จะฆ่าทิ้งหมด
Throwing a grenade.
จนมี แม่ควายตัวหนึ่ง
Incendiary.
เดินหลบเข้าไปในถ้ำพวกง่ายเดินหนีออกมาจากฝูงนั่นแหละก็หลบเข้าไปในถ้ำแล้วคลอดลูกออกมาเพราะว่ารู้สึกว่า ควายตัวเมียนี้ก็รู้ว่าลูกตัวเองอยู่ในท้องเนี่ยเป็นตัวผู้แง่เลย เลยเดินออกมาจากนอกฝูง ไปหลบอยู่ในถ้ำ
Grenade out.
เพื่อซ่อนเอาง่ายว่าซ่อนลูกชายจากพ่อตัวเองอะเพราะพ่อตัวเองจะฆ่า ก็เลยซ่อนไว้ เลยขอพวกเทวดาแบบที่สิงสถิตอยู่แถวถ้ำ ช่วยคุ้มครองลูกของข้าด้วยเถิด เทวดาก็โอ้ ได้สิ ทั้งหมดมีห้าตน สิงเขา สองตน สิงขาสองตน สิงตัวหนึ่งตน ควายนิ้วแข็งแกร่งไงโดนเทวดา มา มาเป็นคุ้มครอง เทพเทวดามาคุ้มครอง พอโตขึ้นปุ๊บ ก็กล่าวว่า จะไปทวงคืน โอเค ไปแล้วครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย